พันเพื่อทั้งนี้สิ ฮะ อ่านั่นแหละย่ำเลยทีนี้ กูบอกแล้วว่าว่าถ้ามึงยืมแบนกูให้กูให้ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเวลาคุยชายมึงก็ต้องให้กูให้ทัน กูรู้เลยว่ามึงไม่บิดใช่กูเข้าใจว่ามึงไม่บิดมึงไม่บิดไม่เบี้ยวแน่ๆ ถึงนี้นะมึงช็อตมึงมีปัญหาขึ้นมาถึงนี้มึงไม่ได้ให้เบียร์กูถึงนี้กูก็ต้องเอาไปใช้ถึงกูบอกมึงแล้วว่าสิเออเอาไปจ้าไม่ปลื้อกันมึงเดียววันแต่ว่าวันที่กูเดียววันมึงก็ต้องจัดให้กูถึงปันเปลือเอาไม่ทัน ถึงกูเอาไหนถึงกูทำปลื้อ ถึงกูทำปลื้อมึงคิดที่ว่ากูทำปลื้อเห็นไหมใจดีใจดีสุดท้ายกูก็ลำบาก นี่บอกกูหลักเพื่อนเนี่ยกูจะให้มึงไปถ้ากูไม่ให้ กูกันที่ไม่ให้อยู่แล้วเลยวันนั้นกูว่าเออถ้ากูไม่มีกูก็ไม่รู้ที่ไปเอาไหนเหมือนกันถึงบอกกูให้มึงเลยถึงมันพลื้นทีนี่ มึงก็ไม่มีมึงก็ช็อตขึ้นมามีปัญหาขึ้นมามึงก็ให้กูไม่ได้ถึงกูเอาไหน เนี่ยดีๆกูที่ให้ใครสักทีทีนี่กูต้องเชื่อมจิตแล้วกู
ถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลยครับถ่ายได้เลย
พี่เทมทำไรลูก
เฮ้ย มึงออกมาดิแน่จริงมึงอย่าดีแต่หลังโซเชียลอ่ะเฮ้ยออกมาดิ ไอ้ธรรมราช ไอ้สุราษฎร์ไอ้สิชน ไอ้สงขลาไอ้นราธิวาสไอ้พัทลุงไอ้ ยะลา
ทำไรพี่ที่มัน เป็นนุ่มกันชัยไปแล้ว
ได้ไหมจิมพี่ทำนี่ได้ไหมเหมือนไหมน้อง มึงแน่จริงเหยียดแม่เหนียวไก่กูหายเหยียดแม่
นกกระตันอย่างนกในเราทุกนี่ เอาตังค์ไหมอะทีนี้กู เนี่ยทีหลังต้องเชื่อมจิตจริงอะไรเชื่อมจิตนี่สำคัญ เออไม่ได้แล้วกูไม่ได้แล้วต่อไปนี้พ่อ
กูจะไปเยี่ยยังไม่ได้เลยภาษีกูก็เสียเหยียดแม่ ได้ไหมชิมได้ไหม
เออ